بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องผู้ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกๆท่านนะครับ พี่น้องครับ เราคุยเรื่องการตายชะฮีดมาหลายครั้งแล้ว วันนี้อีกสักครั้งหนึ่ง ที่อยากจะบอกให้พี่น้องได้รับทราบนะครับว่าพี่น้องไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องไปเสียใจที่ ผู้ต่อสู้ ของผู้ศรัทธาทั่วโลก ที่เปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของผู้ศรัทธาทั่วโลก ที่กำลังต่อสู้ที่ปาเลสไตน์ ต่อสู้เพื่อศาสนาของอัลลอฮ์ที่ฉนวนกาซา ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอัลลอฮ์จะได้เมตตารับคนเหล่านั้น อยู่ในสถานะของการตายชะฮีด ในหนทางของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งหลายหมื่นคนแล้วที่เขาได้ จากโลกดุนยานี้ไป ทีนี้วันนี้จะได้คุยกับพี่น้องว่า <coughs> สิทธิพิเศษอะไร ที่ผู้ศรัทธาจะได้รับ ในฐานะของคนที่ ตายจากโลกดุนยานี้ไปในสภาพที่ชะฮีด ในหนทางของอัลลอฮ์ มีหะดีษอยู่บทหนึ่งพี่น้องที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พูดถึง ผู้ที่ ตายชะฮีดที่เขาจะได้รับสิทธิพิเศษ อันนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้นะครับ หะดีษนี้เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามติรมิดี นะครับ โดยท่าน มิกดาม นะครับ อิบนิมะดีกรบ ได้รายงานเอาไว้ กอลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ลิชชะฮีด อินดัลลอฮิซิตตุคิซอลิน สำหรับคนที่ตายชะฮีดนั้น เขาจะได้รับสิทธิหกประการดังต่อไปนี้ พี่น้อง เราก็ที่เรียนหะดีษบทนี้ก็เพื่อที่จะปราบปลื้ม ยินดีกับคนที่เขาได้ จบชีวิต นะครับที่ฉนวนกาซาก็ดีที่ปาเลสไตน์นี่นะครับ ทั่วประเทศนี่แหละ หวังว่าคนที่ต่อสู้ที่นั่นจะได้เป็นผู้ที่อัลลอฮ์รับเขา ในฐานะที่ตายชะฮีดในหนทางของพระองค์ คนเหล่านั้นที่ตายชะฮีดนะจะได้รับสิทธิหกประการดังต่อไปนี้หนึ่ง ยุกฟารุละฮูฟีอาวลิดาฟาติน ทันทีที่ เขาจบชีวิต จะได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทันที ตรงเนี้ย อุลามะบอกว่าเขาจะบริสุทธิ์จากบาปต่างๆทั้งปวง ยกเว้นสิทธิที่ติดกับมนุษย์ด้วยกัน เช่นหนี้สิน และก็สิทธิที่ไปละเมิด กับฮักกุลอาดัมเป็นเรื่องระหว่างมนุษย์ด้วยกันอันนี้ต้องเคลียร์ให้เสร็จก่อน แต่ถ้าหากว่าเป็นบาปกรรมต่างๆที่เขาทำ ในการละเมิดผิดบัญญัติศาสนาเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอภัยโทษให้หมดเลย นะครับก็มีข้อขัดแย้งกันเป็นบาปเล็กหรือบาปใหญ่แต่วัลลอฮุอาลัมนะเอาเพิ่งว่าบาปก็แล้วกันนะบาปทั้งหมดเนี่ยอัลลอฮ์อภัยโทษให้ยกเว้นเรื่องเรื่องอะไรสิทธิของมนุษย์ด้วยกัน ซึ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะผ่อนปลนให้แก่เขานั่นแหละในวันกิยามะห์เนี่ย ยุกฟารละฮูฟีอาวลิดัฟอะติน ทันทีที่จบชีวิต อัลลอฮ์จะให้อภัยโทษให้แก่เขา และตอนนั้นนี่นะตอนนั้นเนี่ย อาจจะเป็นใกล้ที่วิญญาณจะออกจากร่างกายก็ได้หรืออาจจะเป็นว่าทันทีที่วิญญาณ ออกจากร่างกายแล้วเนี่ย วายรอมะกาโดฮูมินันญันนะ เขาจะได้เห็นที่พำนักของเขาในสวนสวรรค์ ได้เห็น ผมให้น้ำหนักนะ น่าจะเป็นการได้เห็นก่อนที่วิญญาณจะออกจากร่างกาย ในนั้นน่ะ ตอนนั้นน่ะความตายมาถึงกระเดือกแล้วอัลลอฮ์จะให้เขาเห็นอินชาอัลลอฮ์ และบางคนก็ให้ความหมายว่าได้เห็นทันทีที่วิญญาณออกไปแล้วได้เห็นนะครับแต่ผมเนี่ยให้น้ำหนักเอาไว้นะน่าจะเป็นแบบนี้นะ ใกล้วิญญาณกำลังจะออกจากร่างกายเนี่ยอัลลอฮ์ให้ได้เห็น ที่พำนักของเขาในสวนสวรรค์ จึงเป็นสิ่งที่เราได้หลายได้พบเห็นว่า คนตายชะฮีดบางคนในสภาพที่ยิ้ม ยิ้มแย้มอย่างมีความสุขจริงๆปลื้มปิติยินดีจริงๆในขณะที่ตายตรงนั้นน่ะ ความเขาเรียกว่าร่องรอยแห่งความดีใจที่เขาได้เห็นที่พำนักของเขาในสวนสวรรค์ปรากฏขึ้นบนใบหน้า จึงเห็นได้ว่าผู้ตาย ร่องรอยของคนบางคนที่ตายชะฮีดนะ ใบหน้าเนี่ยยิ้มยิ้มแบบมีความสุข มีความสุข เหมือนดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แก่พระนางอาซียะห์ที่เป็นภรรยาของฟิรอูนที่เป็นนางเป็นผู้ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์เนี่ยก่อนวิญญาณจะออกจากร่างกายเนี่ยมีรายงานหะดีษบอกว่าอัลลอฮ์ให้นางเนี่ยเห็น บ้านของนาง ที่อยู่ใกล้กับบัลลังก์ของอัลลอฮ์ตำแหน่งนั้นน่ะ ในสวนสวรรค์นางจึงจากโลกดุนยานี้ไปในสภาพที่มีความสุขที่สุดคนตายชะฮีดก็จะน่าจะได้เห็นก่อนที่วิญญาณจะออกจากร่างกายนะในวินาทีนั้น นะครับจึงได้เห็นว่าคนที่ตายชะฮีดเนี่ยตายไปในสภาพที่ใบหน้ายิ้มแย้ม เขาดีใจ ที่ได้เห็นที่พำนักของเขาในสวนสวรรค์ สองข้อเลยนะ ข้อที่สามวายูจารุมินอาซาบิลกับรี คนคนนี้ที่ตายชะฮีดจะถูกปกป้องให้พ้นจากการลงโทษทั้งหมดในหลุมฝังศพ โทษทัณฑ์ที่มีอยู่อัลลอฮ์อภัยโทษให้ แล้วก็ได้รับสิทธิพิเศษตรงนี้นะโทษทัณฑ์อะไรก็ตามแต่ที่อาจจะติดค้างอยู่อัลลอฮ์อภัยโทษให้หมดเลย ที่จะต้องมาถูกชำระความในในในหลุมฝังศพอัลลอฮ์อภัยโทษให้หมดเลย โทษทัณฑ์ในหลุมฝังศพเขาไม่ได้รับอัลลอฮ์ปกป้องเมตตาไม่ให้เขาเนี่ยต้องไปโดนลงโทษในหลุมฝังศพไม่มี โทษทัณฑ์ในหลุมฝังศพอัลลอฮ์อภัยโทษให้ วยะมะนูมินัลฟะซะอิลอักบัร และเขาเนี่ยจะได้รับความปลอดภัยจากความหวาดกลัวครั้งยิ่งใหญ่ ตรงนี้เป็นคำอธิบายที่อุลามะก็อธิบาย เอาไว้หลายแง่หลายมุมนะ คำว่าความปลอดภัย จากความหวาดกลัวครั้งยิ่งใหญ่เนี่ย หมายถึงอัลอาร์ด อะลัยฮา คนที่จะมีความหวาดกลัวครั้งยิ่งใหญ่นะก็คือในสภาพที่เขา ถูกเสนอให้เห็น ว่ามีการลงโทษที่รุนแรงนะหากคุณเป็นคนชั่วเนี่ยอัลลอฮ์จะให้เขาเห็นโทษมนุษย์ทุกคนจะได้เห็นหมดแต่ว่ามนุษย์ส่วนใหญ่แล้วก็จะกลัวกันหมดนะยกเว้นคนตายชะฮีด เขาจะไม่หวาดกลัวอะไรทั้งสิ้น วะกีละวักตุยุมารุอะฮลินนารบิดุคูลิฮา เวลาที่เรียกเรียกว่าความหวาดกลัวครั้งยิ่งใหญ่ก็คือมนุษย์เนี่ยจำนวนหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นเรากำลังอะไรนะอยู่ในสภาพที่ยืนรอคอยการสอบสวนของอัลลอฮ์ ที่ทุ่งมะฮชัร สำหรับบุคคลหนึ่งกลุ่มนั้นน่ะได้เห็นอัลลอฮ์ตัดสิน ออกคำสั่ง เป็นประกาศสิทธิ์ออกมาเลยนะครับว่าโอ้มาลาอิกะฮ์ของฉันนำคนกลุ่มนี้ทั้งหมดนี่นะนี่ตรงเนี้ย เอาไปนรก ไปโยนลงสู่ไฟนรกตรงนั้นน่ะคนที่เหลืออยู่ทำไมอ่ะหวาดกลัวอย่างมากเลย อันนี้อุลามะกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยหวาดกลัวครั้งยิ่งใหญ่ตรงนั้นเนี่ย จะเกิดขึ้นกับมนุษย์ยกเว้นคนที่ตายชะฮีด ทันทีที่ได้รับรู้ว่าคนกลุ่มนี้นะอัลลอฮ์ออกคำสั่งแล้วนะเอาไปนรก โยนลงสู่นรกทั้งหมดเลย ก็เป็นความหวาดกลัวครั้งยิ่งใหญ่ หรือความหวาดกลัวครั้งยิ่งใหญ่วะกีละซับฮุลเมาตี ฟะยัยอัสุลกุฟารมินัตตะคัลลุสมินันนาส คือการที่อัลลอฮ์สั่งให้ทำลายความตาย ต่อจากนี้จะไม่มีตายอีกแล้วมันจึงทำให้มนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยหวาดกลัวมากๆคนกาเฟรนี่สิ้นหวังเลยในการที่จะหลุดพ้นออกจากนรก ส่วนคนที่ทำบาปมีบาปมันก็จะกลัวอย่างมากเลยความตายถูกถูกทำลายแล้วนะไม่รู้ว่าเราจะโดน จะโดนลงโทษในนรกญะฮันนัมหรือเปล่าก็จะเกิดความหวาดกลัวครั้งยิ่งใหญ่ตรงนั้นตรงนั้นอาจจะเป็นไปได้ในแง่นี้ที่อุลามะได้อธิบายเอาไว้ แต่คนตายชะฮีดไม่มีเลยหวาดกลัวตรงนี้ไม่มีการหวาดกลัว หรือในสภาพที่ วันที่อะไรนะสังนี่ถูกเป่า ผู้ตายนี่ก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาทั้งหมดเลย ถูกเป่าครั้งแรกนี่ตายหมดถูกเป่าครั้งที่สองไอ้ที่ตายตายไปแล้วเนี่ยจะฟื้นขึ้นมาแต่ระหว่างครั้งแรกครั้งที่สองนี่มันจะห่างกันระยะเวลายาวนานเท่าไหร่ไม่มีใครรู้ สังถูกเป่าแล้วมนุษย์ลุกขึ้นยืนมาในวันอาคิเราะห์ในวันกิยามะห์เนี่ย ช่วงนั้นมนุษย์จะหวาดกลัวที่สุดแต่คนที่ตายชะฮีดไม่มีเลยที่จะหวาดกลัว อาจจะเป็นไปได้ในแง่นี้ นะครับ ซึ่งไอ้ความหวาดกลัวครั้งยิ่งใหญ่เราก็ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นความหวาดกลัวที่มันไม่ได้มีการเจาะจงจากหะดีษนะแต่คำอธิบายของอุลามะก็อธิบายแตกต่างกันไปซึ่งอาจจะหมายถึงตรงนั้นทั้งหมดแหละ วันที่หวาดกลัวยิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ย ผมให้น้ำหนักเอาว่าเป็นวันกิยามะห์ก็แล้วกันแต่ในสภาพไหนวัลลอฮุอาลัม วันที่มนุษย์หวาดกลัวที่สุดคนตายชะฮีดจะพ้นจาก ความหวาดกลัวที่ยิ่งใหญ่ตรงนั้น ประการต่อมาวะยูดออูอาลารอซีฮีตาจุลวะกอรอัลยากูตะตุมินฮาคอยรุนมินัดดุนยาวะมาฟีฮา และคนที่ตายชะฮีดวันกิยามะห์จะได้ถูกเอามงกุฎแห่งความ แห่งความดีงาม เป็นมงกุฎแห่งเกียรติยศอันสูงสุดนะครับสูงส่งที่สุดเอามาสวมที่ศีรษะของเขา ท่านนบีบอกว่าเม็ดพลอย เม็ดพลอยเม็ดหนึ่งที่ติดอยู่ที่มงกุฎของเขานี่นะ ดีกว่ามีค่ามากกว่าทรัพย์สินในโลกดุนยานี้ทั้งหมดแค่เม็ดพลอยเม็ดเดียวนะ นี่คือเกียรติยศที่เป็นสิทธิพิเศษที่อัลลอฮ์จะให้แก่คนที่ตายชะฮีด วะยุซาวจุอิสนะตัยนิวะซะบะอีนะซาวญะตันมินัลฮูรุลอีน แล้วเขาก็จะได้รับการแต่งงานมีสาวสวรรค์ที่อัลลอฮ์เตรียมเอาไว้ให้แก่คนที่ตายชะฮีดเนี่ยทั้งหมดหะดีษนี้บอกว่าเจ็ดสิบสองคนที่อัลลอฮ์จะให้มาเป็นคู่ครองชีวิตกับคนที่ตายชะฮีด อัลลอฮฺอักบัรนี่คือสิ่งที่นบีบอกเอาไว้นะแล้วก็เป็นหะดีษที่ถูกต้อง สุดท้ายพี่น้อง คนที่ตายชะฮีดจะได้อะไร เพราะว่าข้อสุดท้ายเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนปรารถนาเนี่ยนะก็คืออะไรวะยุชัฟฟะอูฟีซะบะอีนะมินอะกอริบิฮิ เขาจะได้รับสิทธิ์ในการชะฟาอะห์ให้แก่ญาติญาติของเขา เจ็ดสิบคนพี่น้องญาติญาติของเขาเนี่ยเจ็ดสิบคนได้รับชะฟาอะห์จากคนตายชะฮีดคนนั้นให้ได้เข้าสวรรค์โดยอัลลอฮ์อภัยโทษให้แก่เครือญาติของเขาทั้งหมดเลย ทำความดีในเรื่องของการตายชะฮีดจึงเป็นถือว่าเป็นการทำความดีที่สุดยอดมากๆคนตายชะฮีดได้รับ สิทธิ ในการที่วันกิยามะฮ์ยาอัลลอฮ์ญาติของฉันคนนี้นะ ขออัลลอฮ์ได้ให้เมตตาอภัยโทษให้แก่เขาเถอะให้เขาได้เข้าสวรรค์อัลลอฮ์ให้ ขอชะฟาคือการขอ ขอการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์เนี่ยอภัยให้แก่คนคนนั้นและอัลลอฮ์รับด้วยนะ เท่าไรเจ็ดสิบคนอัลลอฮุอักบัร สิทธิตรงนี้มันยิ่งใหญ่เหลือเกินพี่น้อง ลองคิดดูสิคนตายชะฮีดมีพ่อใช่ไหมมีแม่ใช่ไหมมีพี่น้องใช่ไหมมีลูกๆใช่ไหมมีเครือญาติใกล้ชิดใช่ไหม อัลลอฮ์ให้สิทธิพิเศษแต่ว่าแน่นอนญาติคนไหนอัลลอฮ์จะให้เขาชะฟาอะห์เนี่ยอัลลอฮ์ก็จะดูนะครับว่าคนนี้นะโอเคชะฟาอะห์ได้คนนี้ชะฟาอะห์ไม่ได้อัลลอฮ์ก็จะคัดเลือกเองแต่ว่าเขาเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยเหลือ ให้ญาติญาติของพวกเขาทั้งหลายทั้งนั้นนะที่มีความผิดติดอยู่นี่นะที่จะต้องถูกลงโทษในนรกญะฮันนัมก่อนที่จะถูกนำเข้าสวนสวรรค์นี่นะ พ้นโทษเลย หมายถึงขอต่ออัลลอฮ์ให้ช่วยเหลือคนเหล่านี้ให้อัลลอฮ์อภัยโทษให้แก่เครือญาติเหล่านี้เนี่ยพ้นโทษเลย เท่าไหร่ครับเจ็ดสิบคน นี่คือความดี นี่คือความประเสริฐของคนที่ตายชะฮีดในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นที่เราเห็นเขาตายชะฮีดเนี่ยนะพี่น้องจริงอยู่เราก็การจากกันไป ในโลกดุนยาเนี่ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าเศร้าแต่ว่าอีกซีกหนึ่งให้ดูถึงหะดีษของท่านนบีด้วยว่าคนเหล่านั้น ณเวลานี้ถ้าอัลลอฮ์รับเขาในสถานะชะฮีดณพระองค์แล้วนะเขาสุขสำราญที่สุด เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่ตายมีชีวิตอยู่ณอัลลอฮ์ในสวนสวรรค์ แล้วสิทธิพิเศษแบบนี้ในวันกิยามะห์เขาก็จะได้รับด้วย ดังนั้นขอให้เราได้ขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะยาอัลลอฮ์ได้โปรดรับพวกเขา ในฐานะที่เป็นชะฮีดณพระองค์ด้วยเถิด นะครับแล้วก็ขอให้เราท่านทั้งหลายนี่นะ เป็นผู้หนึ่งที่จะต้องยืนหยัดอยู่ในศาสนาของอัลลอฮ์เรื่อยไปจนกว่าชีวิตของเราจะหาไม่นะครับ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์